จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงซีเกมในปี 2022 ซึ่งถือเป็นซีเกมในปี 2021 ที่เลื่อนกันมา โดยมีแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนบอกว่า หลังจากที่ไม่มีเหล่าเซียนแล้วพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง และผลงานที่ผ่านมาสาวๆไทยเหล่าเจนใหม่ ที่ได้สร้างเสริมประสบการณ์ต่างๆนานามามากมายกับเหล่ารุ่นพี่ พวกเขาพิสูจน์กันแล้วว่าฝีมือในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง โดยที่ในศึกซีเกมครั้งนี้สาวๆวอลเลย์บอลไทย เสียไปเพียงแค่1เซตเท่านั้น และหลังจบเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยพบกับเวียดนาม สาวไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-0 เซต 25-20 25-14 และ 25-14 นี่แสดงถึงฝีมือที่ต่างกันในระดับสากลเลยนะครับ โดยในเกมนัดนี้นัดสุดท้าย โดยผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดคือ น้องบีม พิมพิชยากกรำ 15 แต้ม บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร บกศรี 14 แต้ม เพียว อัชรพรคงยศ 10 แต้ม น้องเตย หัตถยาบำรุงสุข 7 แต้ม และแนน ทัดดาวนึกแจ้ง 5 แต้ม โดยผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมซีเกมครั้งนี้คือ บิ๋ม 78 แต้ม น้องเพียว 48 แต้ม บีม 38 แต้ม เตย 31 แต้ม แนน 21 แต้ม ในส่วนของรางวัลรายบุคคลวอลเลย์บอลหญิงซีเกมในครั้งนี้ MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าได้แก่ชัชชุอร โมกศรี ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดคือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี หัวเสายอดเยี่ยมคือชัชชุอร โมกศรี กับทันชุยของเวียดนาม บอลเร็วยอดเยี่ยมหัตถยามุงสุข กับทัดดาวนึกแจ้ง บีหลังยอดเยี่ยมคือเมกาวตีของอินโดนีเซีย เซตเตอร์ยอดเยี่ยมพรพันธ์เกิดปราด ลิเบโรยอดเยี่ยมก็คือปีนุชเป็นน้อย โดยในศึกครั้งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเหล่าบรรดาสาวเจเนอเรชั่นใหม่ไม่ทำให้พี่ๆเจเซียนเสียใจกันเลยทีเดียวแล้วครับ หลังจากที่พวกเขาได้สร้างสมประสบการณ์กันมาเนิ่นนาน และรายการต่อไปที่เหล่าบรรดาสาววอลเลย์บอลเจนใหม่ที่จะได้พิสูจน์ฝีมือในครั้งนี้ ก็คือศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปลายเดือนนี้ครับ